สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตครั้งครับ เช้าวันนี้ผมอยู่ในสัมมนาของอนุชนจากทั่วเอเชียชื่อว่า Arise Asia มีอนุชนมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน ผมขอข้ามพระธรรมปฐมกาลไว้ก่อนนะครับ ผมจะนำสิ่งที่ผมได้รับจากสัมมนานี้มาแบ่งปันให้กับพวกเรานะครับ ผู้รับใช้พระเจ้าที่มากล่าวพระวจนะเมื่อคืนชื่อว่า Wayne Chen นะครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สี่ ข้อ แปด และข้อ เก้า ครับ พวกเขาจึงว่า มาเถิด ให้เราสร้างเมืองขึ้นสำหรับเรา และสร้างหอให้ยอดเทียมฟ้า ให้เราทำชื่อเสียงไว้ เพื่อเราจะไม่ถูกทำให้กระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดินโลก พระยาเวห์จึงทรงทำให้พวกเขากระจัดกระจายจากที่นั่นไปทั่วแผ่นดิน คนเหล่านั้นก็เลิกสร้างเมืองนั้น เหตุฉะนี้จึงเรียกเมืองนั้นว่าบาเบล เพราะว่าที่นั่นพระยาเวห์ทรงทำให้ภาษาของคนทั้งโลกวุ่นวายไป และพระยาเวห์ทรงทำให้พวกเขากระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดิน พี่น้องครับ เนื่องจากเรามาจากคนละประเทศ มีภาษาที่แตกต่างกัน อาจารย์เริ่มต้นด้วยการบอกว่า ความบาปทำให้เราพูดกันไม่รู้เรื่อง ความบาปตรงนี้คือการสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองนะครับ พระเจ้าจึงทรงทำให้พวกเราพูดกันไม่รู้เรื่อง และกระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดิน สิ่งที่ผมได้รับและนำมาแบ่งปันคือ แม้ว่าวันนี้พระเยซูได้ไถ่เรามาเป็นของพระองค์ เป็นชนชาติเดียวกัน แต่บนโลกนี้ครับ เรายังพูดคนละภาษา พี่น้องครับ ขอพวกเราจะไม่ทำบาปแบบที่มนุษย์เคยทำนะครับ คือการสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง แต่ให้เราหันมาสร้างชื่อเสียงที่ดีให้กับพระเยซู พี่น้องครับ ยังมีอีกหลายเรื่องที่ได้รับ แต่ผมขอข้ามไปถึงประเด็นที่เข้ากับการแบ่งปันในวันนี้นะครับ อาจารย์พูดมาจากพระธรรมสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสี่ข้อสอง พระราชาจึงรับสั่งกับโยอาบแม่ทัพซึ่งอยู่กับพระองค์ว่า จงไปทั่วอิสราเอลทุกเผ่า ตั้งแต่เมืองดานถึงเบเออร์เชบา และจงนับจำนวนประชาชน เพื่อเราจะได้ทราบจำนวนรวมของประชาชน พี่น้องครับ แม่ทัพโยอาบได้รับสั่งจากกษัตริย์ดาวิด แต่ท่านก็คัดค้านดาวิดนะครับ เรื่องการนับจำนวน แต่ดาวิดบังคับโยอาบให้ไปนับ ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสี่ข้อเก้าได้บอกว่าและโยอาบก็ถวายจำนวนประชาชนที่นับได้แก่พระราชาอิสราเอล มีทหารหาญแปดแสนคนผู้พร้อมทำศึก และคนยูดาห์มีห้าแสนคน พี่น้องครับ ในพระของพระเจ้าบันทึกว่าเมื่อนับแล้วดาวิดก็รู้สึกผิดต่อพระเจ้า เพราะการนับจำนวนนะครับ พระเจ้าให้ดาวิดเลือกวิธีโดนลงโทษสามวิธี สุดท้ายพระเจ้าให้มีโรคระบาดในอิสราเอล มีประชาชนตายไปถึง เจ็ดหมื่น คนนะครับ เพราะการนับของดาวิด พี่น้องครับ เมื่ออ่านแล้วสงสัยไหมครับว่าแค่นับจำนวนทำไมจึงผิดมาก อาจารย์ชี้เห็นว่าการนับคือการสร้างความภูมิใจในความแข็งแกร่งที่มี เพื่อมองว่าตัวเองยิ่งใหญ่เพียงใด พี่น้องครับขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะเป็นคนที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า หากพระเจ้าประทานเกียรติและชื่อเสียงเงินทองให้เรามากแค่ไหนไม่ต้องไปสนใจมันมากไปกว่าพระเจ้าผู้ประทานสิ่งเหล่านั้นให้เรานะครับแต่ขอให้เราจะมีชีวิตในการประกาศนามมหัศจรรย์ของพระเยซูคริสต์ ประกาศทางรอดบาปที่พระเจ้าพระบิดาประทานให้กับมนุษย์ผ่านทางพระเยซูนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ ที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเรา วันนี้พระองค์ได้รวบรวมเรามาเป็นชนชาติเดียวกันทางพระคริสต์แม้ว่าเราจะพูดคนละภาษา แต่พระเจ้าสามารถผูกพันและมีเทคโนโลยีที่ทำให้เราสามารถจะคุยกันและอยู่ด้วยกันรู้เรื่องแต่ขอพระเจ้าเมตตาเมื่อการรวมตัวกันนี้เราจะไม่ได้รวมตัวกันเพื่อจะสร้างความยิ่งใหญ่กับตัวเองแต่เราจะสร้างชื่อเสียงและเพื่อเราจะประกาศพระนามของพระคริสต์ พระเจ้าข้าวันนี้คนหนุ่มคนสาวของพระองค์มารวมตัวกันในประเทศไทยขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะถวายชีวิตของเราเพื่อรับใช้พระเจ้าอุทิศตัวเองในการประกาศพระนามของพระองค์ขอทรงโปรดเมตตาและนำเราที่จะไม่สนใจชื่อเสียงและเงินทองหรือเกียรติยศต่างๆที่พระเจ้าประทานให้มากไปกว่าพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำหน้าเราทุกคนที่ยังจะคงดำเนินชีวิตของเราไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าขอนำหน้าเราทุกคนด้วยพระเจ้าค่ะเราขอความเมตตาจากพระองค์เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ